สมาคมอุทยานแห่งชาติจัดคอนเสิร์ตการกุศล จอเจรักป่า เจเจตริน ระดมทุนเข้าโครงการกองทุนฟื้นฟูป่า ประชาร่วมใจ สมาคมอุทยานแห่งชาติจัดคอนเสิร์ตการกุศล จอเจรักป่า เจเจตริน ระดมทุนเข้าโครงการกองทุนฟื้นฟูป่า ประชาร่วมใจ คอนเสิร์ตการกุศลดังกล่าวจัดโดยนายพิสิทธิ์เอี่ยวพานิชนายกสมาคมอุทยานแห่งชาติ โดยกิจกรรมครั้งนี้จัดขึ้นเพื่อระดมทุนเข้าโครงการกองทุนฟื้นฟูป่า ประชาร่วมใจสำหรับใช้ในกิจกรรมของสมาคมอุทยานแห่งชาติ ในการจัดการอบรมให้ความรู้ สร้างความเข้าใจในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ ป่าไม้ สัตว์ป่า หลังจากพื้นที่ป่าต้นน้ำในประเทศไทย เขตอุทยานและเขตพื้นที่คุ้มครอง ถูกบุกรุกทำลายเป็นจำนวนมาก จนเกิดความแห้งแล้ง ส่งผลกระทบต่อสัตว์ป่า และทำให้เจ้าหน้าที่ได้รับบาดเจ็บอย่างน้อยเฉลี่ยเดือนละ 1-2 คน จากการปฏิบัติหน้าที่ นับเป็นภารกิจของสมาคมอุทยานแห่งชาติ ที่ต้องสนับสนุนงานในพื้นที่คุ้มครองทรัพยากรธรรมชาติทุกหน่วยงาน